ขอบคุณพลลูกครับ Get TV
ไม่แต่มันกินนิดเดียวได้ใช่ปะแบบกินขวดหนึ่งเลยอะ
ขอบคุณครับ Get TV อะไร Get YouTube
หรือกินกระป๋องหนึ่ง
งง เจอปะเนี่ย กด follow อ่ะ เจอ Get เปล่า
อีกแล้วอ๋อไม่เอาอย่าไปเจอมันไม่อยากเจอมัน
นี่ไงเขามา follow เนี่ย
อยากไม่อยากเจอโอ้ my god
ดีครับผู้ชมมาใหม่ครับสวัสดีครับ
ชอบซ้ำเขาอ่ะ
ชอบซ้ำเขา
เอา
เก็ตไหนเนี่ยเก็ตทริกหรือเก็ต
Get YouTube
เก็ตทีเอส ไม่เอา
เก็ตไม่ขึ้นเก็ตไม่ขึ้น
ชอบประซ้ำ
<laughs>
อาจเป็นบอลเล่นกูบีหรือเปล่า
แล้วโมลีจริงๆด้วยพี่ฟิล์ม
โอ้โห
เอาเค้กมาไม่บอกกัน
เจอ โอ้เอามาตั้ง8 ตาแล้ว
แปดตา
Get TV จับแทง ไมเคิลมูลลี่เหลือง
เฮ้ย
ไม่เจอครับไม่เชื่อครับ <laughs> ไม่เชื่อนะอันนี้
วันก่อนพี่
แพ้พี่กอล์ฟงง
ที่อยู่อาศัยอีด่านเฮี้ยนี่อีกแล้วอีดอก
ใต้ดินล็อกเครื่องล็อกเครื่องใต้ดินบ้านเล็ก
จริง อุ้ยเครื่องล็อกเครื่องล็อก
ตื้อดื้อดึงตื้อดื้อดึงดื้อ
ล็อกเยอะมาก
เออไมเคิลหรือเปล่าวะ
จริงอยู่บนกลาง
ไมเคิลเหรอ
ผมนอนด้วยนะ
ตัวดำๆชุดดำๆอยู่บนกลางขวากลางอะ
ตัวดำด้วย
เห็นชุดดำๆอะแต่ไกลมากเลย ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
อยู่ขวากลางเหรออยู่ที่เขาอยู่กับเขาดิทั้งนั้นน่ะ
เครื่องแดงมากอยู่นู่น
โดนแน่พี่เจอ
อย่าไปยุ่งกับกู
ดูติดใครไม่รู้อะดูไปก่อน
ออกไป
ผมปั้นศาลานะผมปั้นศาลา
ขออนุญาตเกิดได้ไหมนี่ขออนุญาตด้วยงง
แฮ
เฮ้ยอยู่ใคร่อ่ะ มันดูดใครทุกคน
พี่ได้เป็นที่
พี่เหรอวะพี่คือโดเด
เจอเกตจริงๆด้วย
จี๊ด
ลิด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 เนียนๆนะลิดเพราะว่าเขาน่าจะมี
มา มาผมแล้วเจ้ามาผมแล้วเจ้า
อ้าวเอดาวอง
โอ้โหสายกลางสายกลาง
ตีขาแมงมุมนะระวังนะทุกคน
หาผมครับ
เมื่อกี้เขาอยู่ขวากลางเขาดูดใคร
ตอนนี้ดู
ดูดผม
ดูดน็อต
ดูดผมดูดผม
ดูผมแล้ว เปลี่ยนแล้ว
น็อตนี่ก็ชอบเลยแหมนั่งให้ดูดโอ้โห
เอา คนเรามันก็ไม่เห็นกันบ้าง
เอามัน ก็รู้สึกดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันกลับมาแล้วอันนี้
เดี๋ยวดูนะเขาจะดูดทุกคน
นะฮะ
เดี๋ยว
แล้วไปแทงคนที่ไม่ได้ดูดนะคนเนี้ย
พี่เหรอเขาจะแทงแมงมุมแบบพี่เหรอ
ใช่ไม่ใช่แทงพี่ลี
เขาไปไหนแล้วไม่รู้ว่าอยู่นี่อยู่ยังอยู่ขวากลาง
ฮะขวากลางเอาดี
ยังอยู่อีกเหรอ
จริง
ได้อยู่ขวากลางปั่นได้
เขาหาไอริสอยู่นะ
เขาจะเอาแมงมุมนะเขาพูดอย่างนี้เหมือน
ๆไม่ต้อง
ดูดฟรีนะไม่ถอยดูด
กัน
ลิดลิด
ฟรีนะ
ลิดเนียนๆนะลิดไม่ต้องปั่นลิดไม่ต้องปั่น
มาหาผมแล้วจ้า มาหาผมแล้วครับ
โอ้แล้วด่านนี้พี่เจอจักปักไหม
ครับ
ไม่อยากเล่นน่ะ
ผมเล่นบ้านเล็กนะ
บ้านเล็กเหรอทำไมมันเดินไปซ้ายบนน่ะ
เขาแอบเลยว่ะ
มันไม่ตามพี่ มันแบบว่า
มันหาไอริสเว้ย
หาพี่ฤทธิ์ใช่
อยู่ข้างพี่เชอร์ดิ
<laughs> ใกล้กันเลย
อยู่หลังพี่เชอร์ดิอยู่ขวากลาง
น้องมันไม่ตามน้องมันไม่เอา
โอ้โหตรงนั้นคือโคตรคอมโบอ่ะเรียบร้อยทุกอย่างจบ
อ้าวเขาเอาขาแมงมุมไปด้วยแล้วเขา
ตายละ
พวก
เปลี่ยนขา
<laughs> เปลี่ยนแมงมุม
กูโดนแทงละไอ้เหี้ยล่าสุด
แมงมุม เขาเปลี่ยนขาแมงมุม
ไปละ
มันคืออะไรตอนมาเปลี่ยนขาเหรอพี่ผู้ผิดหรือว่าตี
กัน ใช
ตีแล้วเป่ลี่ยนตีแล้วเปลี่ยน
ตีตีตี
อ๋อ
เกมเหรอ
ของไอ้นั่นอ่ะไอ้
เกมเริ่มแล้วเหรอ
โยนอ่ะ
เออใช่ใช่
รีบปั่นทุกคนรีบปั่น
ก็แอบสายดิบดี
พี่ฟิล์มถูกได้สัก20 ตี
มันเก็บแมงมุมแล้ว
ใช่มันเก็บแมงมุมแล้ว
แล้วก็มาไล่จับแทงนะ
แล้วก็จะเป็นใครก็ได้นะ
อืม
ที่ไม่ได้ถือแมงมุมอยู่
ตายแน่บอกเลย
แมงมุมขั้นสองเริ่ม
สองตัว ไปแล้ว
ไปแล้วใช่ปะ
มาหาผมแล้วมาหาผมแล้ว
ถ้าไปแล้วก็ต้องสามปะ
ก็สามแล้วแหละสามตัวท้วนเดินไวมากแหวนเลยเอ้ยไม่เอาไม่เอา
เป็น
ไปบ้านใหญ่กลับมา
เนี่ยห้าเครื่องอยู่เลยอะ <laughs> จะจับแทงได้อยู่แล้วเนี่ย
ดูมันโดดกี้
ขี่มอไซค์ขี่มอไซค์
ไม่เห็นเลยมุมหนูอะ
กรีด
พี่เชอปั่นให้เสร็จก่อน
ขี่มอไซค์แล้ว
พี่
มาหาผมแล้วผมเข้าตู้เลย อยากทำอะไรก็ทำ มันทิ้งผมไปแล้วมันทิ้ง
อ๋อเครื่องนั้นเองเหรอ
ไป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 
ผมไปแล้ว
อืม
นู่นไปเครื่องเสร็จไปเครื่องเสร็จแวบ
อุ้ยเจอหนูเวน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 
แล้วเห็นตัวเราด้วยอะ
ไปแล้ว
เจอพี่เชอ ไม่เห็นหนูเหรอวะเขาดูดพี่เชอนะ
มันแว้น
จะเต็มแล้วนะ
<laughs> พี่เชอไม่ดูด
เจเก้าละ
เก็บแมงมุมฉ่ำจริงมันเปลี่ย
<laughs> เจอถูกไหม
พี่เชอไม่ดูด
มาดีสิเอด้าวอง
นเป้าหมายอะ perk ของตัวโดนอะ
สายกลางของเรา
เล่นยากอะ ด่านนี้ด้วย
เขากลัวจัดเลยนะเนี่ยเข้าตู้
ไอ้สไปเดอร์แมน
มาแล้วมีป๊อปสำรองครับเอาไว้คนแก้ทางเข้าตู้เนาะจะได้ทึบเครื่องแรงๆครับ
ไปบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่ ไม่ไปแล้ว
เขาอยู่ไหนเฮ้ยโอเคเห็นละ
อะไรของมึงเนี่ย
เดี๋ยวยังไม่เข้านะมอง
เราต้องมีสติเยอะๆจับแทง
เข้าบ้านใหญ่ไปแล้วเจ้า
พลาดไปได้อะ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
หนูช่วยให้เดี๋ยวหนูช่วยให้
แล้วผมไม่ได้เอาเปิดจุกมาเลยไง ปั่นเลยฮะ
มาข้ามหน้าต่างมา
เห็นพี่เจแบบขึ้นสาม
ปล่อยไปเลยเครื่องนั้นอ่ะ
โหเดินโคตรไวเฮ้ยดูดพี่พี่ยังไม่โดน
มาแล้ว
อันแน
ดูด
ก่ลับไปกลับไประวัง
อันแน่
พี่ต้องหนี
มาหาผม
พี่เขายังไม่เจอพี่เขายังดูดพี่
สไปเดอร์แมนมันเมบอง
เราจะจับแทงแล้วจริงๆเรา
ไม่ได้
พี่อยากเป็นสไปเดอร์
ว่า
อยู่กับผมนะ
แมน
เข้าตู้ไม่แทงไม่แทงแขวนสิ
แล้วก็เข้าตู้เหมือนเดิม
ระวังโดนปล่อยยายรักนะงงมั้งคิมิโนเกาอี้
ดูมันเดินดี
เร็วมาก
ดูมันเดินดีพี่เชลบอกมีป๊อปนะมีป๊อป
ผมไปดึงตึง
ดึง
อืม
มันเดินมาอย่างนี้ใครจะเล่นกับมัน
มันยากอ่ะคนไปดึงอ่ะโดนแทงแน่
ผีไป
เข้าตู้
โหโหโหใครใส่สเก็ตอะ
อ่า ไปแล้ว
ตู้มันเล็กนะอย่ามาเด้อ
พี่พีมนะ ทันแน่พี่พีม
มันไหวอีก5%หรือ10%นี่แหละ
โดน
รอดูนะค่ะที่เมื่อไหร่ถ้าแบบ
น็อตเดี๋ยว พี่ตบเข็มให้ปะ
โอเคครับ
น็อตจะได้เงียบ
ครับ
<laughs>
ตู้เดียวกันกับน็อตเลย
ไม่ต้องตีกดดันเซอร์ในการวิ่งไปหา
ขอโทษ
มาแล้วมันมาแล้วแน่เลยน็อต
เหมือนมีฮาคิราชันอยู่อะ
ไปเถอะเราผมเข้าตู้ก่อนนะเนียนๆ
ฟ้าอย่ารักนะ แมงเงานะบ้านพี่เรียกแมงเงาคือแมงมุมเหรอ
เขาป๊อปเครื่องเดิม
แมงเงาอะ
ปอกเครื่องกลาง
แค่เราเดินไปหาเราก็มีฮาคิในตัวอยู่แล้วอะเซอร์ต้องวิ่งหนีอะ
ไปบ้านใหญ่ครับบ้านใหญ่เข้าไปแล้ว
รอแป๊บนะเพิ่งจะเสร็จ
ปั่นไปเลยปั่นให้เสร็จเลย
ผมพยายามเนียน
พยายามเหมือนกัน
กลับมาเสา
เข้าเครื่องไปก่อนอีกที อีกาอย่ามาบินได้ไหมขอร้องละ
ลิศต้องเรียนช่วยวันลิศ
แต่ยังไม่เคยโดนดูดเลยนะ
เรียนได้นะ
ช่วยได้
ถ้าเจอ
มาได้มาได้
ถ้าเจอปุ๊บขั้นสามเลยนะ
ได้อยู่
ไม่อย่าพึ่ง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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามามา ใช่ใช่เขามาเห็นเหรอ
โอ้โหโอ้โหแหวนหมด
น็อตปัดเลยน็อต
ได้ครับกำลังมาเครื่องแดงครับพี่เฉย
เขาอยู่ไหนอะ
มีกาขึ้นวะ
ไปหาน็อตไปหาน็อตไปหาน็อต
ไอ้ขวากลางก็ได้
หาผมตาย เฮ้ยไม่มีท่อเอ้ยไม่ใช่ไม่มีท่อ
ตู้
ตู้
<laughs> อุ้ยสามเลย
เรียบร้อย
ไม่มีท่ออะไรวะ
ไม่นะน็อต
อยู่คนขาไม่กระดิก
ภาคใต้เรียกแมงมุมว่าอะไร
เรียบร้อย
เฮ้ยมีคนแบบไม่วิ่งนะ
แมงมุมครับ
ขอโทษ
มีคนไม่วิ่ง
กลับก็ดีโอ้ my god
แมลงป่องคืออะไรแมงป่องก็แมงป่องดิ
มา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 
สามตลอดนี่ว่า
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงเหรอ
ก็ถ้าแทงไปแล้วต้องหายไปครึ่งหนึ่ง
ใช่พี่ แทงตลอดนะสองแดง
ปานทุกคนปาน
เฮ้ยระเบิด
พี่เจอตันด้วย เกือบไปแล้วนะ
เออเกือบโดนแทงมัน
อืมโอ้คืนนี้ก็เกือบเสร็จแล้วเนี่ย
ดูมันเดินดิ
จริงมันเดินไวมาก
เอ้ยไม่สามตลอดเข้าลวงโหยเรา
เอา
ข่าวปลอมนะอันนี้
ก็กลัวฟรีเลย ช่วยได้ไหมนะถ้าไม่ได้เดี๋ยวจะลุกไป
เหมือนพี่ฟิล์ม
เดี๋ยว
เพราะว่าพี่อยู่ไกลมาก
จะได้
แล้วก็เปิดสองครึ่งหลัง
โอ้ยจะทำระเบิดงานงอก
แต่คือแบบ
พี่ฟิล์มอยู่ไหนโอ้อยู่นี่
ได้พี่ฟิล์ม
เขาอยู่นี่พี่เจอ
ตื่นเหรอ
เจอ
ไม่เอา
เอาแมงมุมไหมพี่
ไม่ยังไม่ขึ้นเพลงเลย
เอาเหรอ
เขาเดินวนศาลาครับ
อยู่ศาลา
มันไม่ขึ้นแล้วทำไมมันไอ้นั่นอ่ะ
ลีต้องเนียน ขึ้นออกขึ้นมาซ้ายบนมาช่วยพี่วะออกขวาบนซ้ายบนอ้อมบ้านใหญ่แบบข้างหลังนะ
เดี๋ยวรอให้ เอาเห็นละ โอ้โห นั่นขาหรือโรเรอร์สเก็ตครับผม
ตัวขาวซะด้วยสิ
โอ้โห
ไม่
เราอ่ะ
ร่องบดีไม่มีอีกแล้วฮะ
ป่องเพราะมันกินเยอะไหมเลยป่อง
ไปเล่นบ้านเล็กไปเล่นบ้านเล็ก
อย่าดูดครับ
คนละป่องกัน
ผมกลัว
เข้าตู้
อย่าพัด
ทันไหมเนี่ย
ปัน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 
เอ้ยพี่ลิศดิไม่ใช่พี่ฟิล์ม
โอเค99แล้ว
ยอดเลยพี่
ดูดพี่ไปเต็มๆ <laughs> สุดยอดเลย
อืม
กลับไปแล้วนะกลับไปแล้วนะครึ่งแมปอยู่ตาลา
เครื่องนั้นด่วนเลย
ดูมันเดินพี่ลิศ มาทางนี้นะพี่ฟิล์ม
เห็นแล้ว
มาจริง
เอ้า
คือกดตายาก
เอ้า แล้วทำไมพี่ฟิล์มโดนอ่ะ
<laughs> บล็อก บล็อกไอ้นี่บล็อกอะไรวะบล็อกกระโดดหน้าต่าง
เอาแล้วตรงนั้นไม่มีตู้เหรอ
พี่ฟิล์มมีแต่ไม่ทัน
โอ้ไม่นะ
อย่าหนีโง่ไม่เจอ
พี่ฟิล์มมาทางไหนครับ
ไม่รู้อ่ะ พี่อยู่ในตุ๊กตาหิมะ
เอ้ยพี่ฟิล์มไม่ดับปะเนี่ย แย่แล้ว
เครื่องนั้นเปล่าวะ ปั่นอยู่นิดนึง
เดี๋ยวมาแป๊บ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวมาแป๊บไปวิทย์ก่อน
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวบัญชี
อะไรนะพี่ไปเป็นจุดบัญชีเหรอ
เหลืออยู่สองคน <laughs> ให้เขาปั่นเสร็จไปเลยเนาะมันเหลือเครื่องเดียวไม่เป็นไรหรอกเรามีแมงมุมยังไงก็โซนทันอยู่แล้ว <coughs> อาหารเราเจอเอดาวอง รู้อยู่แล้วว่าต้องมาแอบปั่นต่ออ่ะ อืม อืมตายแน่บอกเลย อืม เออปั่นเครื่องใกล้เสร็จปะ จริงด้วยปั่นเครื่องใกล้เสร็จ แต่ก็ไม่เสร็จ <laughs> มีคนพยายามฝืนจะปั่นเครื่องนี้วะ โอเค เครื่องนั้นแหละ ใช่ไหมใช่ไหมเม็ก <laughs> ไม่อยากเจอน่ะ อ้าวเจอเม็กว่ะ โอเค <laughs> เอาเอด้าบอกดีกว่าเอด้าบอกไม่เจ็บ เม็กมันเจ็บอยู่แล้วมันไม่เนียนหรอกเนียนไม่ได้อะ วิสุดชีวิตเอด้าวอง เอด้าวอง แขวนเถอะนะไม่ต้องทรมานเขาสงสารเขา เราค่อยไปหาคนสุดท้ายให้เจอครับ อาจจะแบบแอบอยู่แถวๆนี้ก็เป็นได้ งั้นเขาก็ดิ้นให้เพื่อออกจากหลุมอยู่แล้วครับ แต่เขามีใจสู้เขาก็จะไม่ดิ้นนะ เอาวะ ใจเขาสู้วะ หรือเพื่อนเขาช่วยวะ ไม่เป็นไรครับไปที่เครื่องดีกว่าไปทึบเครื่องแรงดีกว่า อืม ทันเปล่าวะทันแหละ อ๋อโอเค ชิวๆ ชิวๆ เล่นเหมือนง่ายนะจริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายนะเล่นพวกเนี้ย มีการขึ้นเหรอโอเค โอ้โหโอ้โห เห็นไหมแค่เรามีฮาคิ ราชันเขาก็กลัวตลอดอยู่แล้วอ๋อเข้าตู้ เรามีฮาคิราชันอยู่แล้วไงเขาต้องเกรงกลัว เนี่ยกดตายยากอยู่แล้ว เรียบร้อย
อุ้ยใครนะเสื้อแดงเชียว
อ่ะแล้วกูตายยาก
เฮ้ยตายยากว่ะ
กูจะหาทางออก
เข้าไปที่คอ
พี่อยู่นี่พี่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
แม่งกะแล้วเชียว กะแล้วเชียวรอ
ตายยากของผมเลย
มันไม่ตีเลยมันรอ
ครั้งเดียวตอนป .5 แล้วก็
รอตายยากแล้วมันก็เดือดวุบ
พี่เจอเนียนเกิน
ไม่มีเรื่อง
ลุมอยู่ไหน อ้าวลุมอยู่นี่หมายความว่าไง หมายความว่า GG แล้วผมเห็นอะ ว่าเขากำลังเปิดประตูอยู่อะ เปิดประตูสิ เปิดประตูเปิดประตูอ่ะฮะให้ออก ไปออกประตูเร็ว เออ เปิดประตู เปิดเปิดอ่ะ
พี่ประตูบอดแล้ว
เฮ้ยดูเขาเข้ามาใกล้
เขาอยากทัช นี่เขาอยากทัชเฉย
นี่
พี่อย่างน้อยพี่เจอก็ไม่โดนนะพี่โดน
ไม่แต่เขามีโมลีเหลืองหรือเปล่า
ๆเขาปล่อยนี่ไงพี่เจอ
อุ้ย น่ารัก แล้วกูด่าไปเยอะมาก ปล่อยด่า ด่า
ไปแล้วส่งเขาออกครับ เอาอย่าง สวัสดิภาพเอออ่ะพูดถูกเปล่าวะ <laughs> เออ ถ้าแล้วก็ใจดีไปแค่ Get Channel คนเดียวเท่านั้นแหละ GG well play GG